เอ่อไม่ไม่ทราบว่า เพื่อนๆเห็นฝูงนกที่อยู่ที่บนทางไหมครับ นั่นคือฝูงนกกระจอกชวานะฮะ
ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศูนย์วิจัยข้าวแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ด ไร่ สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นที่ราบ ซึ่งถูกกั้นแบ่งเป็นแปลงนาทดลองขนาดใหญ่จำนวนมาก ในขณะที่บางส่วนก็ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้ารกร้างอยู่
สวัสดีครับ วันนี้นายปักษากับหิ่งห้อยภาคีวิหกนะครับ ก็ใช้เวลาวันหยุดช่วงบ่ายแล้วนะครับ วันนี้เริ่มต้นที่บ่ายสามโมงแล้ว มาที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าหลายคนก็ต้องรู้จักนะฮะ ก็เป็นที่ดูนกที่ใกล้กับกรุงเทพ แล้วก็เป็นที่ดูนกหมายแรกๆเลยนะครับ ที่ผม
นกครูไง
เอ่อมาเดินเอ่อมาขับรถวนดูที่นี่นะฮะวันนี้ก็มีเวลาช่วงบ่ายนะฮะช่วงบ่ายก็เลยแวะมาเยี่ยมสถานที่ที่เคยมา บรรยากาศก็ยังคงเหมือนเดิมครับ มีทุ่งนา มีนกน้ำนกทุ่ง ช่วงนี้ก็จะดูนกตามทุ่งกันไปก่อนนะครับ เรามีโอกาสเดี๋ยวไปอุทยานก็กำลังแพลนอยู่ว่าจะไปที่ไหนดี หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ดูช่องแล้วมีสถานที่แนะนำก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ให้ทีมงานภาคีวิหกไปเยี่ยม หรือว่านัดดูนกด้วยกันได้นะครับ ว่าไงหิ่งห้อย
ดีครับดี ระยะมันไม่ค่อยได้ครับ
แสงแสงด้วย แสงมันเริ่มตึงแล้ว
การมาดูนกที่ศูนย์วิจัยข้าว เราก็ ใช้วิธี ขับรถนะครับวนตามถนนรอบแปลงนา โดยมีถนนให้ สามารถที่จะใช้รถยนต์ ขับไปได้นะครับ บางแปลงก็อาจจะ ถนน ขรุขระหน่อย บางแปลงถนนก็จะเรียบดี ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่า สะดวกแบบไหน ถ้าเป็นรถ กระบะหรือว่ารถโฟร์วีลก็สามารถไปได้ทุกแปลง นกที่เราเจอนะครับ เช่นตัวนี้ก็คือนก ยางกรอกพันชวาชุดฤดูผสมพันธุ์นะครับ ฝูงนกปากห่างจำนวนมากนะครับ นกยอดข้าวหางแพนลาย นี่คือนก อีล้ำนะครับ
ตาเห็น เมื่อกี้ตรงแปลงนี้นะครับ เห็นนกโป่งวิทตัวเมีย หนึ่งตัวพอรถเรามาถึงมันเดินหลบที่กอหญ้า เดี๋ยวต้องรอดูสัก ครู่หนึ่งนะฮะเผื่อมันจะเดินออกมา
สำหรับนกโป่งวิดนั้นนะครับ เป็นนกที่ ค่อนข้างที่จะมีนิสัยขี้อายนะครับ กลางวันมักจะ หลบซ่อนตัวอยู่ตามกอหญ้ากอข้าว เราจึงเห็นตัวมันได้ยากนะครับ นกชนิดนี้ตัวเมียจะมีสีสันสดใสสวยงามกว่าตัวผู้นะครับ และก็จะจับคู่ ผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง จับคู่ผสมพันธุ์ของนกชนิดนี้ โดยที่ตัวผู้จะส่งเสียงร้องนะครับ เรียกตัวเมีย และตัวเมียจะเป็นฝ่ายเริ่มในการเกี้ยว พาราสีตัวผู้ก่อนนะครับ นกตัวเมียจะจับคู่ผสมพันธุ์กับตัวผู้ได้หลายตัว และก็จะ ปล่อยให้ตัวผู้เป็น ฝ่ายต้องกกไข่แล้วก็เลี้ยงลูก ส่วนตัวเมียก็จะ ผสมพันธุ์กับตัวผู้ตัวอื่น แล้วก็วางไข่ได้หลายครั้งในหนึ่งฤดูนะครับ ถึงแม้ว่าสถานะการอนุรักษ์ของนกชนิดนี้จะมีความน่ากังวลน้อยในการสูญพันธุ์คือ แอล ซี นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นการง่ายที่เราจะเจอตัวนกชนิดนี้นะครับ เพราะว่าด้วยนิสัยของมันที่ชอบซ่อนตัว เราก็ใช้เวลาในการขับรถวนตามแปลงนาภายในศูนย์วิจัยข้าว แล้วก็เจอกับนกยางดำตัวนี้นะครับ อยู่ไกลๆชูคอยาวๆนี่แหละครับ
เพื่อนๆเห็นฝูงนกที่อยู่ที่บนทางไหมครับ นั่นคือฝูงนกกระจอกชวานะฮะ เราเจอมันตอนนี้ก็เย็นละแสงก็เริ่มน้อย
หกโมงครึ่ง
อืม แต่ก็ดีใจนะครับ เจอมันฝูงใหญ่มาก
เกินร้อยตัวนะ
เออก็ถือยังยังคงเป็นที่ที่สามารถที่จะมาดูนกชนิดนี้ได้นะฮะ กับบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็มีนกกระจอกชวาสีสวยๆเนี่ยเนี่ยบินขึ้นเนี่ยแม่เดี๋ยวจะให้หิ่งห้อยขับรถไปแล้วก็ดูตอนมันบิน คือเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเลยฮะ ตอนแรกเราเจอตัวเดียวมันก็ยังสงสัยกันอยู่เลยว่าปกตินกชนิดนี้ไม่น่ามาตัวเดียว
แต่มันเป็นอีกที่นึงเนาะเวลาเขาตามมันมา
อ่า เนี่ยฮะ แก้มขาวๆ จะไว้ใจได้กา
หืม
<laughs> บินขึ้นไปแล้วเถอะ
ยังมีบนพื้นอยู่อืม
อ่าเห็นเห็นฝูงใหญ่ไหมฮะ โอ้ สวยงามมาก
ยังอยู่นะคน
แต่อยู่บนพื้นก็มีนะครับเนี่ย นี่
สงสัยนี่ไม่เคยเห็นรถรถมั้ง
บนต้นไม้ก็ยังมี โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จครับ วันนี้เจอนกโป่งวิทยางดำแล้วก็กระจอกชวา สามชนิดหลักๆอ่าอีลุมด้วย
ดีงามมากอีลุมก็เจอ แต่ถ่ายไม่ทันเนอะแต่เห็นบินเต็มตัว
<laughs> ใช่ไหมฮะ แต่เห็นเพื่อนเขารอๆกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็น่าจะรอ น่าจะได้เลย
คุ้มคุ้มวันนี้คุ้มค่าเน็ตมากนึกว่าจะไม่ได้อะไร
โอเค ก็ อี พี นี้ก็สั้นๆนะครับ สวขเป็น อี พี เรียกเขาเรียกว่า
ขั้นขั้นขั้น
อุ่นเครื่องไปก่อน เดี๋ยวงานใหญ่เราจะตาม
อ่าเบิร์นเหรอ
เอ่อเบิร์นไปก่อน
<laughs>
<laughs> ถุย
นกกระจอกชวานะครับ เป็นนกที่เราอยากเจออีกหนึ่งชนิดนะครับ ด้วยความสวยงามของสีสันของนกนะครับ เราเจอฝูงใหญ่ก่อนกลับบ้านตอนเย็น สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามรับชมจนจบ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ